ผู้ชมที่เคารพครับก็คือว่าเมื่อวานนี้ในการเจรจาต้องบอกอย่างนี้ฮะการเจรจาเมื่อวานนี้ที่เป็นการตั้งโต๊ะเจรจาจริงๆเนี่ยตัวแทนฝ่ายไทยมีหกคนนะครับ ขณะที่ตัวแทนของทางกลุ่มก่อความไม่สงบเนี่ยก็หกคนเช่นเดียวกันแต่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยส่งตัวแทนไปเนี่ยมากกว่าหกคน แต่ว่าไปตั้งโต๊ะเจรจาคุยกันบนโต๊ะนี่หกคนที่เหลือนี่ไม่ได้อยู่บนโต๊ะเจรจา ข่าวอย่างนี้นะครับข่าวเขาบอกว่าทางกลุ่มที่ไปร่วมเจรจาอยู่ด้วยเนี่ยมีมากกว่าหกคนนะครับ กลุ่มที่เจรจาเนี่ยครับระหว่างที่มีการพักเนี่ยครับก็มีการส่งสัญญาณส่งข้อสรุปไปยังกลุ่มที่ไปร่วมด้วยแต่ว่าไม่ได้ขึ้นโต๊ะเจรจานะครับซึ่งว่ากันว่าน่าจะเป็นตัวแทนนะครับในกลุ่มขบวนการที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่นี่แหละแต่ว่าอาจจะมีคดีอาญาอยู่นะครับเป็นคดีตามปวิอาญาหรืออาจจะมีคดีอย่างอื่นอยู่ด้วยนะครับอันนี้แหละก็คือเท่ากับมีความชัดเจนนะครับว่าเมื่อวานนี้มีระดับแกนนำอาจจะมีหมายมีคดีอยู่นี่ครับไปร่วมด้วยในคณะการเจรจาเพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวแทนในการตั้งโต๊ะนั่งโต๊ะเจรจานะครับแล้วก็มีข่าวคราวเข้ามาบอกว่านอกจาก บี อาร์ เอ็น Coordinate แล้วก็มี บี อาร์ เอ็น Congress นะครับแล้วก็ยังมีพูโลใหม่นะครับแต่ว่ากลุ่มที่ไม่ได้ไปร่วมเจรจาและออกแถลงการมาวันก่อนหน้านี้นะครับก็คือพูโลเก่านะครับพูโลเก่าที่ปฏิเสธเลยนะครับบอกว่าไม่ได้ร่วมในการเจรจาครั้งนี้อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นท่าทีออกมานะครับแต่ว่าก็ต้องรอดูว่า บี อาร์ เอ็น Coordinate ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลที่สุดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยจะประสานกับทางพูโลเก่าได้แค่ไหนอย่างไรนะครับแล้วก็มุมมองจากคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ผู้นำฝ่ายค้านวันนี้ก็พูดชัดเจนนะครับว่าถึงเดือนเมษายนจะพิสูจน์นะครับว่า กลุ่มที่มาร่วมเจรจาอ้างว่าเป็นตัวแทนเนี่ยครับจะมีอำนาจในการสั่งการกลุ่มที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ในพื้นที่ได้จริงหรือไม่จะดูจากเหตุการณ์ความรุนแรงเนี่ยลดลงหรือเปล่านี่ก็คือมุมของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับอ่ะนี่ก็คือประเด็นต่างๆนะครับที่นำมาบอกกล่าวกับท่านผู้ชมนะครับก่อนที่จะกลับเข้ามาสู่ประเด็นที่เราจะเปิดสายนะครับเปิดให้ท่านผู้ชมนั้นร่วมกันแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ก็ขอความกรุณาจากท่านผู้ชมนะครับแฟนคลับเก่าๆเนี่ยวันนี้ก็อยากจะให้ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาเยอะๆโทรศัพท์เข้ามาเยอะๆนะครับพยายามที่จะให้สรุปกันหน่อยก็แล้วกันเพื่อที่จะให้แฟนๆหลายต่อหลายคนบ่นกันมากบอกว่าแหมไม่ทันเลยนะครับไม่สามารถที่จะพูดได้เราก็เลยอยากจะให้สรุปเฉพาะที่เป็นสาระจริงๆนะครับส่วน เอส เอ็ม เอส เนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็ส่งเข้ามาได้นะครับว่ากู้ชาตินี้ใช้หนี้ชาติหน้าเนี่ยดีกว่าย่ำอยู่กับที่เห็นด้วยหรือไม่นะครับนี่ประเด็นที่เราเปิดโอกาสให้กับท่านผู้ชมนั้นร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับขอบคุณหน้าที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาเยอะนี่บอกว่าติดตามรายการนี้มาตลอดชอบมากได้รู้ข่าวมากขึ้นนะครับเพราะว่าผมก็พยายามที่จะสอดใส่นะครับ สิ่งที่เป็นสาระนะครับที่เป็นข้อเท็จจริงอาจจะ สับสนกันบ้างอาจจะไปฟังมาจากสื่อใดสื่อหนึ่งมาบ้างแต่ว่ายังไม่ละเอียดพอนี่ก็จะพยายามที่อธิบายให้ฟังอย่างเช่นการเจรจาเมื่อวานนี้ตั้งโต๊ะในหกคนเท่านั้นนะครับแล้วก็มีตัวแทนของ บี อาร์ เอ็น Coordinate บี อาร์ เอ็น Congress นะครับแล้วก็ในส่วนของภูโลเก่าเนี่ยเอาภูโลใหม่ฮะมาด้วยแต่ว่าภูโลเก่าออกแถลงการก่อนหน้านี้หนึ่งวันบอกว่าไม่ได้ร่วมในการเจรจานะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่จะต้องติดตามกันต่อไปนะครับครั้งหน้า ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับเอาละก่อนที่จะไปฟังมุมมองนะครับของฝ่ายที่อาจจะเกี่ยวข้องหรืออาจจะมีทัศนะเกี่ยวกับเรื่องพรบให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเนี่ยนะครับเอาละเราไปดูรายชื่อนะครับผู้ที่ได้รับเสื้อนะครับคุณสุรัตน์ชาลีนะครับอันนี้อำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับสีฟ้านะครับคุณสิริขวัญนะครับอำเภอรัศดาจังหวัดตรังนี่สีฟ้านะครับอีกคนนึงคุณณัฐพลกิ่งมาลัยอยู่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์นี่สีฟ้านะครับอ่ะเอาละนี่ก็คือมุมมองที่เรามานำเสนอท่านผู้ชมนะครับสำหรับเรื่องความเห็นเราไปดูฟังความเห็นของนักวิชาการนะครับซึ่งท่านก็เป็นอาจารย์ที่ต้องบอกว่าได้รับการยอมรับมากในมุมมองทางด้านเศรษฐกิจนะครับ อาจารย์สมชาย ภคภาสวิวัฒน์นะครับนักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองอาจารย์เป็นรองศาสตราจารย์และก็เป็นด็อกเตอร์ด้วยนะครับอาจารย์สมชายครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอาจารย์เรื่องพรบให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินสองล้านล้านที่มีการอภิปรายวันนี้วันที่สองเนี่ยนะครับอาจารย์ครับในมุมของฝ่ายที่สนับสนุนเนี่ยก็พยายามที่จะบอกมันมีความจำเป็นนะครับต้องการที่จะลงทุนโครงสร้างพื้นฐานให้เป็นเนื้อเป็นหนังเลยเพื่อรองรับในอนาคตข้างหน้าลงทุนเยอะหน่อยแต่ว่ามันเป็นการทำที่เป็นรูปธรรมขณะที่ทางฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็บอกว่าแหมมันไม่น่าที่จะลงทุนเยอะขนาดนี้ค่อยทยอยทยอยไปก็ได้และที่สำคัญเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเยอะขนาดนี้อาจจะทีละสอง สองแสนล้านสามแสนล้านแล้วก็ให้มันอยู่ในงบประมาณในมุมมองของอาจารย์สมชายเนี่ยมองว่าอะไรมันถูกอะไรมันควรครับอาจารย์ครับ
ที่จริงมันถูกทั้งคู่
ครับ
เพียงแต่ว่าข้อแรกนะครับ
ครับ
บางคำว่าถูกนั้นมันมีความเสี่ยงหรือไม่ ผมยกตัวอย่างนะฮะรัฐบาลพูดก็ถูก
อ๋อ ครับ
นะคือหนึ่งประเทศไทยจำเป็นต้องพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขัน
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เราช้ากว่าเขาเยอะเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้นะครับเชื่อมโยงกับทางด้านอะไรครับเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านในกรอบของ เอ อี ซี
ครับ
และจะต้องพัฒนาพวกรางต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะลดต้นทุนก็ถูกครับ
อืม ครับ
ถูกข้อที่สองคืออะไรครับถ้าหากว่าเราทำนะฮะแล้วก็ขนาดเดียวกันคืออะไรฮะ
ครับ
ทำเป็นลักษณะที่มันชัวร์ๆว่าโครงการนี้จะอยู่เพราะถ้าหากว่าเข้าสภาอย่างที่คนเกรงกันถ้ามีการเปลี่ยนรัฐบาลอาจจะทำลุ่มๆดอนๆได้
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นออกมาอย่างนี้ก็ถูกอีก
ครับ
เพียงแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คืออะไรครับนะฮะ
ครับมีอะไรบ้างครับอาจารย์
นะฮะที่อาจารย์ได้ข้อแรกเลย
ครับ
สิ่งที่รัฐบาลทำนั้นมีความเสี่ยงครับ เพราะรัฐบาลมองโลกในแง่ดีเหลือเกิน
อืม อ๋อ
ว่าที่เขากู้นั้นจะไม่มีปัญหาเรื่องเสถียรภาพทางด้านการคลัง
ครับ
เพราะขณะนี้นะเรามันหนี้สาธารณะ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
กู้ไปกู้มาสูงสุดหนี้สาธารณะไม่เกินห้าสิบเพราะตามหลักแล้วอย่าให้เกินหกสิบนะฟังดูแลดีมาก
อืม ครับ
ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าอัตราการเติบโตจะขยายตัวถึง หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่ตรงนี้ผมคิดว่าถ้ารัฐบาลโชคดีก็เป็นอย่างนั้น
อ่า
แต่ถ้าหากว่าเรามาดูโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นก็มีความเสี่ยงเยอะเพราะคุณลองดูฮะสิบปีที่ผ่านมาในประเทศไทย
ครับ
เฉลี่ยของเศรษฐกิจไทยขยายตัว สี่จุดห้า ครับ มีบางปีติดลบมากๆบางปีติดลบน้อยๆบางปีขึ้นไป
อืม
เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเฉลี่ย
ครับ
สี่จุดห้า
อืม
ซึ่งในกรณีนี้สังเกตดูเมื่อสองปีที่แล้วทำท่าจะดีน้ำท่วมนิดหนึ่ง
ครับ
เกือบจะเหลือศูนย์
อืมก็ไปเลยครับ
พอมีซับไพรม์ของของของอเมริกาติดลบเลยครับ เพราะคุณครับถ้าเป็นอย่างนี้ โลกกำลังเป็นเชื่อมกันมากอะไรเกิดที่นิดหนึ่งยุโรปเกิดที่หนึ่งกระทบหมด
ครับ
ฝนฟ้าเกิดมีปัญหาเพราะฉะนั้นในกรณีถ้าเกิดมีปีใดปีหนึ่งควบลงมาปีสองปีหนี้สาธารณะที่เราคิดว่าจะขยายตัวห้าสิบขึ้นไปเป็น
อืม
เจ็ดแปดสิบ ได้ทันทีเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่า
อืม
นะครับน่าคิดและคุณสังเกตดูประเทศในยุโรปประเทศต่างๆที่เกิดปัญหาทุกแห่ง
ครับ
ไม่คนเหล่านี้เขาก็มองจากไอ้ตอนที่เขาทำอยู่ทุกอย่างดีหมดเลย
อืมมองในแง่ดีครับ
ใช่ไหมครับแต่เอาเข้าจริงๆโลกมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าในส่วนของรัฐบาลเนี่ยมันมีความเสี่ยงทางด้านนี้
ครับ ต้องระวังตรงนี้
ใช่ครับ
อาจารย์เรียนถามอาจารย์นิดหนึ่งสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยก็คือว่าทางรัฐบาลมองในแง่ดีแล้วก็อาจจะบอกว่าเรื่องหนี้สาธารณะเนี่ยมันอาจจะไม่มากสมมุติอย่างนี้อาจารย์คือสมมุติเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นสมมุติมันไม่เป็นไปตามคาดสักปีสองปีมันจะเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์กับ
แน่ดีเกินไป ใช่ ใช่ ก็หนี้สาธารณะจากคุณได้ออกไหม
โครงสร้าง อ่า
ตัวเลขมันขึ้นอยู่กับไอ้ตัวอัตราการเติบโตเพราะว่าหนี้สาธารณะเพราะว่าการเติบโตนะครับบวกหกบวกเจ็ดก็เป็นหนึ่ง
ครับ อืม
เป็นสิบกว่าล้านล้านแต่พอเอาเข้าจริงติดลบหนี้สาธารณะเท่าเดิมนะครับแต่หมายถึงสัดส่วนต่อ
ครับ
จี ดี พี พุ่งขึ้นมา เจ็ดแปดสิบ เลย
ครับ
ซึ่งในกรณีก็จะเกิด
อันนี้มันจะกระทบต่อโครงการ infrastructure ลงทุนพื้นฐานอันนี้ไหมครับอาจารย์
ก็เหมือนกันฮะพอออกมาเป็นแบบนี้ในยุโรปก็เกิดวิกฤตขึ้นทันทีเลย
อ๋อเหมือนกับที่เกิดในในยูโรโซนที่เราได้ติดตามกันมาเนี่ยครับอาจารย์ฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งก็คือจะมีปัญหาตอนนี้ต้องกัดฟันนะฮะถูกบังคับอะไรต่างๆเหล่านี้ละ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้อันแรก อันที่สองนะครับนะโครงการต่างๆเหล่านี้นะครับนะฮะ
ครับ ครับ
มันอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของความไม่โปร่งใส
อ่า
พอไม่โปร่งใสปั๊บมันก็มีสองเรื่องเรื่องหนึ่งคือเงินจำนวนหนึ่งหายไปเยอะเลย
ครับ
สองประสิทธิภาพของโครงการมีปัญหา
อืม
อาจจะต้องใช้เงินเพิ่มไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีความแน่นอนอันที่สองที่ต้องระวังครับ
อืมอืมครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีก็ต้องมีระบบระวังภัย
ครับ
ระบบระวังภัยอาจจะเป็นยังไงครับนะฮะอาจจะหมายถึงว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการเข้ามาดูแลหรืออะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
นะครับซึ่งในกรณีหรือไม่ก็คืออะไรให้มันชัดกว่านี้ คืออะไรครับเข้าสภา
ครับ
ให้ทางด้านฝ่ายค้านตรวจสอบ
ครับ
นะฮะซึ่งอันนี้ก็เท่ากับเป็นการบอกเห็นไหมผมให้คุณตรวจสอบนะฮะผมบริสุทธิ์อะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
มันก็เป็นตัวช่วย
อ๋อครับ
นะครับอันที่สามลองดูนะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่า
ครับ
สถานการณ์นะฮะในเรื่องของไอ้ตัวการกู้เนี่ยนะฮะ
ครับ
สิ่งหนึ่งนะฮะที่ต้องระวังก็คืออะไรครับนอกจากเรื่องของการ ตรวจสอบก็คือ สิ่งที่คุณเขียนอยู่นั้นบางรายการมันมีความชัดเจนมาก แต่บางรายการนั้นมันไม่ชัด
ครับ
ลองวาดภาพดูฮะเวลาที่เราจะไปกู้เงินแต่ละแห่งถ้าเป็นเอกชนต้องคิดเลยครับว่าผลตอบแทนเท่าเท่าไหร่
อืม
ตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะผมยกตัวอย่างบางเรื่องนะครับหลายแห่งผมเจอโครงการประเภทนี้ได้เงินมาเยอะนะครับ
ครับ ครับ
โอ้โหนึกว่าจะได้เยอะขิดไปขิดมา ปรากฏวิเคราะห์ผิด ปรากฏว่ายิ่งได้โครงการยิ่งขาดทุนเพราะว่าต้นทุนนะฮะปรากฏว่าไม่ได้คิดจนครบ
อ๋อ ครับ อ๋อ
โครงการเยอะแบบติดเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับเอายกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมเห็นโครงการบางอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับตรงนี้
ครับ ครับ
สมมติฐานว่าน้ำมันนะมันจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณร้อยเหรียญจำได้ไหมครับเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วน้ำมันขึ้นไปร้อยห้าสิบ
ครับ อืมอืม
เพราะฉะนั้นโครงการประเภทที่มันใช้เครื่องพวกนี้เพราะนี้ไม่ได้เกี่ยวกันนี่แต่หมายแค่อธิบายสมมติฐานแต่สิ่งที่เห็นก็คือบัญชีแนบท้ายนั้นมันจะเห็นได้มันไม่ได้ชัดทุกโครงการครับ
ครับ อืม อาจารย์เรื่องบัญชีแนบท้ายเนี่ยผมถามเป็นความรู้หน่อยอาจารย์นะเพราะว่า ถูกตั้งข้อสังเกตกันเยอะว่าถ้าบัญชีแนบท้ายเนี่ยมันอยู่ในร่างพรบด้วยมันมันจะมีนัยยะของการเป็นกฎหมายด้วยใช่ไหมอาจารย์ถ้ามันไม่ได้อยู่หรือแจก
ไม่ครับมันจะทำให้เรารู้ว่าไอ้ตัวรายละเอียดเนี่ยเป็นยังไงชัดๆนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าก็จะมีประเด็นปัญหาเพราะฉะนั้นในส่วนนี้
ครับ อ๋อ ครับ อืม
เป้าหมายของรัฐบาลความตั้งใจของรัฐบาลในส่วนนี้ผมเห็นด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็เห็นด้วยว่าจริงๆแล้วรัฐบาลชุดนี้ก็มีข้อดีครับฮะเป็นคนที่กล้าทำอ่ะ
อืม ครับครับคือกล้าคิดกล้าทำ
นะพอกล้าทำอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะฮะนะ
ครับครับอาจารย์คราวนี้ในมุมในมุมกลับกันอาจารย์ฮะ
เรื่องสามร้อยบาทก็กล้าใช่ครับ
ครับอาจารย์ในมุมกลับกันเรียนถามอาจารย์นิดนึงเอาละคือในแง่ของความจำเป็นแล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอาจารย์ก็อธิบายมาสักครู่นี้คราวนี้ในมุมกลับกันสมมติว่าเอาละรัฐบาลไม่ทำเมกะโปรเจกต์อันนี้คืออยู่อย่างนี้มันมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจบ้านเรามันจะมีผลกระทบยังไงกับ
ครับ คุณครับ
เอ อี ซี หรือว่าโลกไร้พรมแดนอาจารย์
ถ้าไม่ทำก็ทำให้ของเราก็ยังล้าหลังอยู่ต้นทุนในเรื่องโลจิสติกอะไรต่างๆมันก็อะไรครับก็แพงขึ้น
ครับ อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะไปเชื่อมโยงกับทางด้านประโยชน์ที่ได้ตรงนี้ก็ ช้าลงพอช้าลงปั๊บ จี ดี พี อาจจะขยายตัวช้าลง
อ๋อ
อันนี้ก็มีผลตามมานะครับแต่จริงๆก็จริงๆแล้วมันต้องทำไม่ว่าใครเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลผมเชื่อว่าใครมานั่งตำแหน่งนี้ต้องทำทั้งนั้น
ครับ อืม
เพียงแต่วิธีการทำนะฮะมันก็มีลักษณะหนึ่งก็คือทำครับแต่ให้ระวังถึงความเสี่ยง
อ่า
เพราะฉะนั้นในกรณีก็มีวิธีหนึ่งนะครับวิธีนี้ในการความเสี่ยงอาจจะไงครับอาจจะมีตั้งเป้าไว้แต่ว่ามีการเรียงลำดับความสำคัญของโครงการ
ครับ อ๋ออันนี้น่าสนใจอาจารย์
แล้วก็แต่ละปีมีการตรวจสอบ
ครับ
ว่าถ้าเกิดถึงจุดหนึ่งให้ตรงนี้ต้องชะงักละพอชะงักปั๊บไอ้ที่ทำสำคัญสำคัญก็ผ่านไปไอ้ที่สำคัญรองลงมาอาจจะรอหน่อยได้
อืม ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นวิธีการอีกอันหนึ่งครับ
ครับครับโอ้น่าสนใจอาจารย์เรื่อง
อีกวิธีการอีกอันหนึ่งก็คืออะไรครับ
ครับ
ให้ นักลงทุนต่างชาติหรือใครต่อใครมาร่วมลงทุน
อืม
ซึ่งในนี้ก็เท่ากับตัดประเด็นปัญหาของรัฐบาลไปในส่วนของอะไรครับในส่วนของเสถียรภาพทางการคลัง
อ่า ครับครับอ๋อน่าน่าสนใจในมุมของอาจารย์ชัดเจนฮะอาจารย์คืออย่างน้อยคนทั่วไปจะได้มีความเข้าใจนะครับที่มันครอบครอบคลุมทั้งสองทั้งสองฝ่ายนะอาจารย์นะ
ครับ ใช่ครับ
ก็คือทำทำแต่ว่าต้องระวังความเสี่ยงแล้วที่สำคัญก็คือความโปร่งใสที่อาจารย์ว่าตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะกรรมการชุดนี้มันน่าจะมาจากตรงไหนอาจารย์อันนี้รัฐบาลต้องตั้งใช่ไหมอาจารย์นะแล้วคณะกรรมการชุดนี้
ใช่ จริงๆหลายทางครับนะรัฐบาลอาจจะต้องได้คนเหมือนกับเขารัฐบาลมีการให้ดูว่าเฮ้ยมันมีความโปร่งใสมันมีตัวแทนที่เราน่าเชื่อได้คือไม่ใช่ตั้งคนที่เราเราเป็นพวกเดียวกับเรา
ครับ ครับ ครับ
นะครับมันก็มีหลายวิธีครับเพื่อที่จะมาดูโครงการต่างๆเหมือนกับมีตั้งคณะกรรมการเมื่อเราไปหมายจะไรอ่ะเดี๋ยวนี้ก็มีโครงการมาดูว่าตรงนี้เป็นไปตามกรอบของ
ครับ อืม
เคพีไอ
ครับ
ไหม
ครับครับโอ้ดีอาจารย์ฮะชัดเจนเลยชัดเจนครับ
นะครับหน้าโครงการอย่างนี้นี้ขึ้นมานะหรือไม่ก็คือผ่านทางรัฐสภาให้ทางทางด้าน
ครับ อืม
ประชาชนได้ยินให้ทางฝ่ายค้านได้ตรวจสอบอันนี้ก็อีกวิธีหนึ่งครับ
ครับ ครับดีฮะอาจารย์ดีฮะผมเข้าใจว่าแนวทางนี้ผมก็จะว่าทางซีกการเมืองก็คงจะให้ความสนใจแล้วก็รับไปดำเนินการด้วยอาจารย์สมชายวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับอาจารย์ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับนี่ฮะรองศาสตราจารย์ดรสมชายภัคภาสวิวัฒน์นะครับเป็นนักวิชาการอิสระนี่อาจารย์สมชายนี่ก็เป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการลงทุนมาตั้งแต่สมัยผมเข้ามาทำข่าวใหม่ๆด้วยนะครับอาจารย์สมชายเนี่ยนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นในมุมมองของกูรูจริงๆนะครับทางด้าน เกี่ยวข้องกับด้านเศรษฐกิจและการลงทุนนะครับก็มุมมองของอาจารย์สมชายภัคภาสวิวัฒน์นะครับเอาละเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้านะครับเราจะไปฟังความเห็นของฝ่ายที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้นะครับหลังจากนั้นเราจะเปิดสายและให้ท่านผู้ชมนั้นส่ง เอส เอ็ม เอส มาร่วมนะครับแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็หาทางออกให้กับปัญหาต่างๆเราต้องช่วยกันนะครับหาข้อเสนอแนะ ชี้แนะหรือแม้แต่แนวทางการแก้ไขปัญหาในเชิงสร้างสรรค์นะครับอย่าไปเน้นเรื่องกันแน่กันแหนโจมตีกันอย่างเดียวนะครับแฟนคลับของเราน่ารักตรงนี้แหละนะครับกู้ชาตินี้ใช้หนี้ชาติหน้ามันดีกว่าย่ำอยู่กับที่หรือไม่นะครับท่านเห็นด้วยหรือไม่ถ้าเห็นด้วยก็กดหนึ่งไม่เห็นด้วยก็กดสองส่งเป็น เอส เอ็ม เอส สี่แปดสามแปดสามสี่ห้าช่วงนี้พักกันครู่หนึ่งครับ